ไพ่เด็กถือไม้เท้า ไพ่เด็กถือไม้เท้าถือว่าเป็นเป็นสื่อถึงเด็กวัยรุ่นนะคะ เป็นคนที่สนุกสนานมีมนุษยสัมพันธ์ดี เข้ากับคนอื่นได้ง่าย รักการเดินทาง เป็นคนรุ่นใหม่ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้เร็ว ชอบสังคมมีเพื่อนมาก ไม่ชอบอยู่นิ่งๆ ทำอะไรรวดเร็วว่องไว แต่ไม่ค่อยจะรอบคอบ ใจร้อน โกรธง่ายหายเร็วนะ การทำนายจรจะได้รับข่าวที่รอคอยเป็นข่าวดี มีการเรียนต่อหรือการศึกษาเพิ่มเติมเป็นระยะเวลาสั้นๆ จะมีการเริ่มต้นงานใหม่ หรือเรียนใหม่นะคะ การทำงานที่เกี่ยวกับเด็กๆ ที่มีผลด้านความรัก มีความแบบเด็กๆ ที่เพิ่งจะเริ่มต้น มีเกณฑ์เดินทางระยะระยะทางใกล้ๆ ไพ่ใบนี้สื่อถึงไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ที่ดีก็ดีแบบเด็กๆ ถ้าเป็นเรื่องที่เสียก็เสียน้อยไม่รุนแรงมากนะคะ ไพ่ไม้เท้าหมายถึงการเจริญเติบโต ไพ่เป็นไพ่แห่งการเดินทาง เรียนเก่ง เรียนต่างประเทศ เรียนต่างถิ่น ก้าวหน้า ข่าวดีเรื่องการงาน ประเทศเพื่อนบ้านก็ได้ถ้าเดินทางนะ อาชีพก็เป็นอาชีพเซลล์ เอ่อ แล้วก็ที่ประจรรองเท้า อาจจะขับแท็กซี่ก็ได้ หรือก็ถ้าเกิดเนี่ยบวกบวกกับไพ่เหรียญนะ ก็จะหมายถึงว่าสจ๊วตแอร์นะคะ